รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จากการที่ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สองโครงการด้วยกัน คือจุดที่หนึ่งบ้านทุ่งคูณหมู่สิบเก้า และจุดที่สองบ้านพยอมงามหมู่สิบสอง สร้างความปลื้มปิติให้ชาวตำบลห้วยกระเจาทั้ง เก้าพัน คน ใน ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สามพันสองร้อย ครัวเรือนเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งน้ำบาดาลที่มีศักยภาพสูง เหมาะสมต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร แต่หลังจากที่มีน้ำบาดาลแล้วนะคะ การวางแผนบริหารจัดการการใช้น้ำในพื้นที่ ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและความยั่งยืนมากที่สุด
ประสงค์ที่วางไว้นะอันที่หนึ่งก็ด้านอุปโภคบริโภค คือประปา สองคือการเกษตรสองเรื่องด้วยกัน งานใดก็ตาม โดยเฉพาะในบ่อบาดาลขนาดใหญ่เนี่ยเป็นโครงการที่มีผู้ใช้ร่วมกันมาก ถ้าขนาดไม่ใหญ่เนี่ย สเกลการใช้หรือผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องใช้ประโยชน์เนี่ยก็จำนวนน้อย อันนั้นมันง่าย แต่ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยทั้งทั้งตำบลทั้งต่างมาร่วมกันใช้เนี่ยมันมาใช้น้ำจากจุดเดียวกัน จุดเดียวกันคือถังสูงนะแล้วปล่อยกระจายไป นั้น จากเดิมที่คนต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างอยู่เนี่ยมาใช้น้ำร่วมกัน ตรงนี้ที่สำคัญคือจะต้องทำความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเข้าถึงชุมชนนั้น ผู้นำชุมชนนั้นทำความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดก็คือเรียนว่าก่อนการการที่จะมีโครงการเนี่ย มันเป็นการร้องขอของทางราษฎรของประชาชนขึ้นมา ไม่ใช่อยู่เฉยๆกรมทรัพยากรน้ำบาดาลว่าตรงนี้มีน้ำเยอะเอาเราเจาะเลยไม่ใช่ กระบวนการตรงนี้มันได้จากความต้องการของทางประชาชน โดยผ่านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เช่น เทศบาลหรือตำบลที่ให้ข้อมูลไป ยื่นขอมา เพราะฉะนั้นการยื่นความจำนงตรงนี้มันเริ่มต้นจากที่ ตามตามที่ทาง ราษฎรร้องขอ การเตรียมคน ทั้งที่ส่วนใหญ่ที่จะมาใช้ประโยชน์ เขาจะมาใช้ประโยชน์อย่างไร และบริหารจัดการยังไง ให้เรียกว่าที่ดีก็คือเป็นไง ใช้อย่างเต็มรูปแบบ ถ้าด้านอุปโภคบริโภคเนี่ยไม่ค่อยหนักใจ เพราะเป็นเรื่องปกติที่เขาใช้อยู่แล้วน้ำประปานะแต่มันอาจจะกระท่อนกระแท่นไม่ค่อย กระท่อนกระแท่นมีบ้างไม่มีบ้างโดยเฉพาะแรงบางครั้งนี่ก็ต้องขนน้ำกัน ซื้อน้ำกัน รถหนึ่งหลายตังค์ ก็มี พอตัวนี้เข้ามาเนี่ยเขามีความระมัดระวังหรือประหยัดเรื่องของด้านประปาอยู่แล้วแต่การเกษตร การเกษตรเป็นเรื่องที่ต้อง คู่ขนานต้องมีการที่จะเรียกว่าฝึกอบรมเลย ต้องมีหลายรูปแบบในการที่ สื่อให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ย จากที่ เราได้ปลูกกันใช้น้ำฝนอย่างเดียวหรือว่าจากแหล่งน้ำอย่างอื่นเนี่ยมันต้องปรับรูปแบบนิดนึงต้องเลือกพืชที่ เป็นพืชเศรษฐกิจสูงถ้าเกิดมี unity ได้ทำระบบเป็นกลุ่มเป็นต่างๆอำนาจการต่อรองมันมันมีมีเยอะมีเยอะ รวมทั้งการความต้องการของการตลาดถ้าเรามองถึงนะเรื่องของด้านโคขุนปัจจุบันเนี่ยถ้าจีน ก็เริ่มมีกับทางเดินเขาก็เป็นไงเขาเท่าที่ทราบเขาก็ออเดอร์ไอ้เนื้อโคขุนจากจากออสเตรเลียเนื้อชั้นดีนะออสเตรเลียญี่ญี่ปุ่นอเมริกาตอนนี้เขาบอกเออถ้าโคขุนของประเทศไทยนี่อยู่ในเกรดเดียวกันนะ ตลาดมันก็ใกล้เนี่ยตลาดมันรับหมดนะ อันนั้นถ้าเราก็ส่งดีตลาดมันมันเปิดเนี่ยน้ำบาดาลนี่จะเข้าไปช่วยในทุกเรื่อง แม้แต่พืชปัจจุบันที่เขามี
เพราะน้ำทุกหยดล้วนมีคุณค่า ชาวตำบลห้วยกระเจาที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้มาหลายสิบปี เข้าใจถึงความยากลำบากที่ผ่านมาเป็นอย่างดี จึงได้มีการรวมกลุ่มวางแผนการใช้น้ำ วางแนวทางเลือกพืชที่มีมูลค่าและให้ผลตอบแทนสูง เพื่อที่ชาวบ้านจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เหมือนที่กำนันพัชรพลศึกดากำนันตำบลห้วยกระเจาที่เคยทำงานที่ประเทศอิสราเอล ก็ได้นำประสบการณ์ที่ได้รับมาวางแผนด้านการเกษตรให้ชาวตำบลห้วยกระเจาค่ะ
อันดับแรกเนี่ยรัฐบาลเขาจะจัดโซนนิ่งว่าพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือภาคใต้เนี่ยเหมาะกับพืชชนิดไหนนะครับเหมาะพืชชนิดไหนแล้วก็ของเขาก็จะมีศูนย์วิจัยนะครับว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยให้ผลผลิตเป็นยังไงใช้ปุ๋ยเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ ของเขาจะเป็นเกษตรเรียกว่าเกษตรคอมพิวเตอร์ก็ได้เพราะทุกอย่างใช้ระบบคอมพิวเตอร์จัดการหมดเลยตามสูตรอย่างสมมติว่าพืชชนิดนี้ อายุเท่านี้ให้น้ำ กี่ลิตรต่อวันนะและให้ปุ๋ยเท่าไหร่นะอายุแต่ละแต่ละขั้นนะเขาจะมีสูตรให้หมดเลย ครับของเขาจะต่างกับเราตรงนี้ของเรานี่มันจะเป็นเกษตรน้ำฝน อย่างห้วยกระเจาเนี่ยแห้งแล้งมากๆเนี่ย เกษตรน้ำฝนก็ฝนตกมั่งไม่ตกมั่งก็ได้ผลผลิตไม่ดี แต่พอมีโครงการน้ำบาดาลมาเนี่ยเหมือนเทวดามาโปรดเลย <laughs> ผมเคยสัมภาษณ์ว่ายิ่งจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าเราจะได้มีน้ำใช้นะครับน้ำใช้น้ำใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำในการเกษตรเราก็จะปลูกพวก พืชที่ใช้น้ำน้อยๆพวกผักชีผักผักอายุสั้นๆเนี่ยแล้วก็พืชตัวใหม่ที่เป็นที่กำลังน่าสนใจก็คือเมลอน นะครับเพราะเมลอนเนี่ยให้ผลผลิตค่อนข้างดีแล้วก็ใช้น้ำน้อย แล้วก็เขาเองเนี่ยตัวพืชเนี่ยเขาชอบอากาศแบบแบบจังหวัดกาญเนี่ย นะครับเพราะมันเป็นกึ่งกึ่งทะเลทราย แล้วก็อีกตัวนะคือเป็นเป็นผลไม้เลยก็คืออินทผลัม นะครับแต่อินทผลัมตลาดมัน ตอนนี้มันต้นกล้ามันแพงไปนะครับเกษตรกรไม่ไม่สามารถซื้อซื้อไหว ต้องให้ทางรัฐเนี่ยอาจจะต้องช่วย ช่วยเรื่องต้นต้นพันธุ์ แล้วก็มาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกอย่างเงี้ยได้ครับผมของเขามันจะมีระบบจัดการตลาดก็คือว่า ตลาดส่งเนี่ยจะมีระบบขนส่งที่เป็นคล้ายๆกึ่งๆของรัฐ นะจะมารับทุกเย็นมารับปั๊บไปเลยตามหมู่บ้านแต่ละที่เขาจะมีโรงแพ็คโรงแพ็คส่งพืชผลไปตลาด เหมือนเขาจะล็อกตลาดไว้ให้เกษตรกรว่าโควต้าตลาดอยู่ที่นี่ที่นี่อะไรประมาณนี้มันก็ซึ่งมันง่ายกับเกษตรกร ไม่เหมือนของเราของเรานี่วิ่งหาเองมันมันค่อนข้างลำบากนิดสมมติเกษตรกรเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าไม่จัดกลุ่มรวมกันเนี่ย มันก็ไม่พอจะไปส่งนะมันจะจะขัดเสียตรงนี้ของเขาเนี่ยมันจะจับกลุ่มรวมกันไปส่งเลยอันนี้ดีต้องขอกราบขอขอบพระคุณนะครับที่ พระองค์ท่านนะครับดำริที่จะช่วยเหลือชาวห้วยกระเจาแล้วก็นำโครงการนี้โดยเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ ที่เอามาช่วยเจาะให้ในซึ่งว่าห้วยกระเจาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ สีแดงตลอดพวกเราในแห้งแล้งจนได้ชื่อว่าเป็นอีสานของภาคตะวันตกนะครับห้วยกระเจาเราผ่านน้ำปืนนะก็มีโครงการนี้ ส่วนตัวผมนะถามชาวบ้านนะเราดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะครับห้วยกระเจาเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีแม้น้ำจะอาบนะครับเวลาแล้งสามสี่ปีตอนนี้น้ำอาบก็ไม่มี มีคนถามว่าเอาโครงการอย่างนี้มาลงให้ห้วยกระเจาแล้วมันคุ้มทุนนะครับผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันดับแรกนะครับลดราย ลดรายจ่ายให้ชาวบ้านมหาศาลเลยนะครับจากที่ต้องไปซื้อน้ำกินน้ำใช้นะครับ ลดต้นทุนให้เยอะนะเพราะมีเรามีจุดบริการบ้านร้านดื่มน้ำฟรีอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็น้ำใช้เนี่ย วิ่งกันอุตลุดเลยตอนแรกๆนะครับเทศบาลมีรถวิ่งไม่ทันนะครับยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านของตำบลห้วยกระเจาเรานะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหมหาศาลนะครับที่ไม่ถูกอันนี้ถ้าพูดถึงตรงนี้นะน้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่าซึ้งในบุญคุณที่พระองค์ท่านมอบให้นะครับกับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่ทำให้กับชาวห้วยกระเจานะครับ บางปีของเราฝนตกก็ไม่ไม่ตกต้องตามฤดูกาลบางทีข้าวที่เขาแบบออกรวงแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตมันอ้อยกับศอกกับกวาดก็มีมันก็หัวแล้วก็ชายก็มีพอมีโครงการนี้เราจะต่อยอดให้มันสมบูรณ์ได้เลยนะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆครับครับ
เดิมนะครับก็ของอำเภอห้วยกระเจาเนี่ยจะอาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับ ก็ทำการเกษตรได้ ปีละหนึ่งครั้งนะครับนาปีก็ได้หนึ่งครั้ง พวกอ้อยพวกมันก็เก็บเกี่ยวปีละหนึ่งครั้งแล้วปริมาณน้ำฝนของเราเฉลี่ยแล้วก็ หกถึงประมาณหกถึงเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อปี เพราะนั้นจะประสบปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำ นะครับ เกษตรกรก็ รายได้ของเกษตรกรก็ ไม่แน่นอนนะครับบางปีก็ได้ดีบางปีก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นะครับถ้าพูดตรงๆนะครับ ก็แต่เรามีโครงการตัวนี้มาก็คิดว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้บรรเทาความเดือดร้อนนะครับความ ความยากจนจะลดหายไปนะครับ ก็โดยทาง กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตร คงมามองเรื่องพืช ที่มี ศักยภาพและมีตลาดนำการผลิตนะครับตามนโยบายของกระทรวงเกษตร ก็โดยมองพืชที่ว่าเกษตรกรปลูกแล้วต้องมีรายได้ที่มั่นคงนะครับ โดยเราร่วมกับภาคเอกชนนะพืชที่เรามองการส่งเสริมก็มีพวกเมลอนเป็นพืชใช้น้ำน้อย ข้าวโพดฝักอ่อน แล้วก็ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อให้เกษตรกรเพาะปลูกและมีรายได้อย่างต่อเนื่องเพราะพืชพวกนี้อายุแค่เจ็ดสิบกว่าวันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เกษตรกรได้มีรายได้และก็คุ้มค่ากับน้ำที่เราใช้นะครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ ทรงรับโครงการของอำเภอห้วยกระเจาเข้าไปอยู่ในโครงการพระราชดำริเป็นโครงการที่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะเป็นการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาแล้วก็กระจายไปสู่ไร่นาและให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับทำให้เป็นโครงการ แรกที่ของจังหวัดกาญจนบุรีที่เกษตรกรของห้วยกระเจาจะได้ดำเนินการ นะครับ เราคาดว่าเราจะให้ความร่วมมือกันทั้งภาคราชการภาคเกษตรกรและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินการโครงการนี้ให้ประสบผลสำเร็จครับ จากได้พูดคุยกันนะครับ เขารู้สึกปลาบปลื้มดีใจ ที่ พูดตรงๆชาวบ้านบอกในชีวิตนี้คงได้เห็นน้ำจากที่ไม่เคยมีความหวังเลยว่าจะได้เห็นน้ำใช้น้ำดื่มและน้ำเพื่อการเกษตรในชีวิตนี้มีความหวังแล้วจะได้เห็นน้ำได้ใช้ได้ประโยชน์นะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมนำเรียนแล้วเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่ พระบาทสมเด็จพระราชทานโครงการนี้ให้
มีวัวคุ้นในหมู่ผมในหมู่ที่สิบ บ้านอุดมสุข ตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้านะครับมีวัวคุ้นประมาณสัก พันกว่าตัวครับ ที่ต้องใช้นำ ในโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับ พอดีช่วงนั้น ก็มีดีมั้งไม่ดีมั้งต้องซื้อนำต้องต้องซื้อนำให้วัวกิน และชาวบ้านก็ไม่ ชาวบ้านก็ไม่มีจะใช้กันครับ แต่ว่าตอนนี้ ทางอธิบดีศักดา เขาได้มา แบบขุด เจาะบ่อบาดาลให้แก่ พวกหมู่สิบและหมู่ใกล้เคียงทุกหมู่ หมู่ทุ่งคูนหมู่อะไรนั่นนะครับตอนนี้ก็ได้มี ลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคนแหละแต่ต่อไปนี้ก็จะปลูกแบบ จะปลูกหญ้าเลี้ยงโคเลี้ยงพวกแกะแกะแพะครับ จะให้ แบบดีขึ้นมาครับ ก็แล้วแต่คนเลี้ยง เลี้ยงม้าเลี้ยงหน่อยครับถ้าเลี้ยงม้าก็ต้องใช้น้ำประมาณประมาณพันกว่าบาทต่อวัน ถ้าเลี้ยงหน่อยก็ประมาณสี่ห้าร้อยบาท ต่อวันครับก็ซื้อข้าวโพดซื้อยาเขาอย่างเงี้ย แต่ต่อไปนี้ก็ถ้ามันมีโครงการดำริเรื่องหนำเรื่องอะไรเงี้ยนะก็จะได้ปลูกยากัน ได้ลดต้นทุนอ่ะ ได้ลดต้นทุนแบบว่าจะได้ลืมตาอ้าปากกันได้จะแบบ จาก ร้อยบาทก็เหลือประมาณห้าสิบบาทยังไงครับ นำนำก็ไม่ต้องซื้อแล้วมีพระดำริมาอย่างไงครับ รู้สึก ยินดีมากมากมากครับที่ว่ามีโครงการดำริของรัชกาลที่สิบมาลง ให้ประชาชนของ หมู่ใกล้เคียงต้องทั้งหมู่สิบหมู่ทุกหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยครับได้ มีอัน แบบลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคนเลยครับนี่ครับ
เราเข้าช่วง ในหลวงรัชกาลที่สิบ วันที่พระองค์ท่านมีปฐมบรมราชโองการ พระองค์ท่านได้ดำรัสว่า เราจะ สืบสาน รักษาและต่อยอด ในพระราชปณิธานของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนหนึ่ง ก็คือเรื่องของน้ำ น้ำคือชีวิต มีความสุขอย่างไร ความสุขในเรื่องของ น้ำมีกินมีใช้ น้ำบาดาลชัดเจน น้ำบาดาลชัดเจนโดยโดยเฉพาะโครงการนี้ คงชัดเจนเลยน้ำบาดาลมีทั้งปริมาณและคุณภาพเพียงพอ เนื่องจากอะไร บางคนนี่กลัวเรื่องใช้น้ำมากแต่ในเรื่องการบริหารจัดการแล้วเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำเขาเลยจะมีบ่อสังเกตการณ์ ถ้าใช้น้ำมากเกินไปนี่ขอให้หยุด ต้องให้ดูว่าระดับน้ำนี่มันจะ คงอยู่ต่อเนื่องตลอดไป ไม่ใช้น้ำเกินกว่าที่ควรจะเป็น เรื่องอุปโภคบริโภคนะคุณภาพไม่ต้องห่วง มีการติดตามอย่างตลอดเรื่องในคุณภาพน้ำปริมาณอย่างที่ว่าถ้าลดไปนี่ถ้าลดไปมากนี่หยุด สำหรับเรื่องการเกษตร น้ำคือชีวิต ชีวิตในส่วนหนึ่งคือ เอ่อทำการเกษตรก็คือมาทำหากิน ส่วนที่เหลือก็ขายเป็นอาชีพ มันจะมั่นคงยั่งยืนอย่างไร นะก็ต้องเลือกพืชเพื่ออะไรเพื่อที่จะ อุปโภคบริโภคนั่นส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือคือในเชิงในเชิงธุรกิจ การทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีหลายรูปหลายรูปแบบด้วยกันแต่ทำให้มีความสุขอย่างไรก็คือถ้าเกิดเราสามารถที่เลือกพืชชนิดที่ดีหรือสัตว์ คงไม่ไม่ใช่ประมงในที่น้ำบาดาลเราไม่เห็นด้วยเอาไปเลี้ยงปลา แต่ทำปศุสัตว์ใช่โดยเฉพาะในเรื่องของโคขุนเรื่องต่างๆในต่อยอดการพัฒนาไปเนี่ย เลือกที่เหมาะสม มอง ครบวงจร ในเรื่องของด้านการธุรกิจการเกษตร ก็จะประสบความสำเร็จและยั่งยืนที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มีแนวคิดว่า คำว่าต่อยอดของพระองค์ท่าน ต่อยอดหมายถึงว่าทำให้มัน พัฒนามั่นคงและดีขึ้น และเข้ายุคนี้ปัจจุบันนี้มันยุคเกี่ยวกับด้านองค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาตัวนี้จะเข้ามาเสริมต่อยอดจากในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเข้าในสู่ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทางนวัตกรรมและองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาเสริมทั้งในเรื่องของการพัฒนาน้ำบาดาลเองและเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องการเกษตรในทุกเรื่องก็จะ ยั่งยืนนะและมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง
โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ช่วยพลิกชีวิตความเป็นอยู่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อันจะนำมาซึ่งความสุขของประชาชน ความมั่นคงของชุมชน ตลอดจนสร้างประโยชน์ให้ประเทศและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคนมูลนิธิอนันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ